นี่เป็นธัมเมกขสถุป เป็นสถานที่ พระพุทธองค์หรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในเนื้อหาของธรรมจักรนั้นก็พระองค์ได้พูดถึง สิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออัตตกิเล กิละ อัตตกิลมัฏฐานุโยคก็คือการทรมานร่างกายแล้วก็ กามสุขัลลิกานุโยคก็คือการหมกมุ่นในกาม แต่ส่วนที่พระองค์ได้ บอกให้ควรปฏิบัติก็คืออริยมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโมพยายามชอบสัมมาวายามะพยายามชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบ นี่เป็น ทำให้พระองค์นั้นได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรกในตรงนี้แล้วก็ทำให้ ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้ง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกินมีการ มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะเหตุแห่งธรรมนั้นจึงได้ บรรลุโสดาบันแล้วก็ขอบวช ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครบบริบูรณ์นะครับเมืองพาราณสีเมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่หมุนกงจักรกงล้อธรรมะ ที่พระองค์นั้นได้ส่งออกไปตามทิศต่างๆก็ถือว่าเป็นสถานที่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรา ได้มาระลึกถึงได้มาบูชาสักการะและทุกวันนี้ก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ ในธัมเมกขสถุปแห่งนี้ฉะนั้นก็ ใครได้เดินทางมาที่อินเดียหรือว่ามาที่พาราณสี ก็มาบูชาสักการะสวดธรรมจักรเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาปฏิบัติบูชา เพื่อเราจะได้ธาตุแท้ของความเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นำธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ปฏิบัติดำเนินชีวิตก็คืออริยมรรคมีองค์แปด นี่เป็นเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิต ของเราทั้งหลายอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นขอทุกท่านตั้งใจ